มึงไปโรงเรียนแต่ไหนมึงจะได้พาเป็นเสี่ยวกับพ่อภารโรง
เอ้า ผอ.กระเจียวข่อยได้แม่
เอออีหลีแม่อีหลีข่อยเป็นหลักฐาน
ฮะ
เออนี่
ผอ.กระเสี่ยว มันสวยล่ะกูบ่ทันมาแล้วป่านนี้อิหยังอิหยังแม่ก็เมียนไปให้เบิดล่ะคำผานเอ้ย คำผาน
ครับผม
มาลูกมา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  โอ้ยเนาะจะมันขี้ลายแห้งเนาะ โอ้ยขี้ลายแห้งแต่ขี้ลายตื้มบาดนี่
อุ้ยน่าบูชิบอุ้ยกางเกงในกางเกงในออก
โอ้ แต่มึงหลงมาเกิดน้ำกูแต่ยามไหนเนาะคำผานมันก็ขี้ได้ว่าแบ่งบาทแบ่งมือ อ้าวลูกหลานในกล้องเขาอ้าวอ้าวแม่อันห่อให้แล้วอ้าวอ้าว ไปโรงเรียนมันสวยแล้วจักหน่อยพอพัดโลกมันก็มาหาบ
ผมไปก็ไปกับเป่าพระลง
เออไปกับพ่อภารโรงนั่นล่ะรถเมล์ยังซ่อมบ่ทันแล้วแม่บ่โทษยัง
อุ้ยเออ
โอ้ยนอนอีหยังลูก
ไปไป
ก็ไปนำพ่อภารโรงมันสิเป็นหยังพุ่นดิ
ผ่าน
อ้าใจนะ
นั่น
ผ่านมาแม่
นั่นนางอ้อยมาแล้วพุ่นนางอ้อยก็ไปคือกันพุ่น
มา
อืม
ให้อีกแล้วหมอนี่
เออเอาเอามันคือรถนะอ้อย
มา ผ่านมา
อืม ไปไปลูกหลานไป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 ลูกหลานไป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 
โอ้ ย นายเด้ มาผ่าน
ไปลูกหลานไปไปเออไป
นี่ไงหนังเดี๋ยวมือเลี้ยงกันเดี๋ยวมาแล้ว
โอ้
ลูกหลานไปขึ้นรถขึ้นรถไปลูกไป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 
มาผ่าน เร็วเร็วผ่าน
ไปลูกหลานไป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 อย่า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 บอกยากอย่าหายอย่าหายไปอย่าบอกยาก
ไปโรงเรียนก็อยู่ที่ก็มาที่เมืองบ่ได้ไปโรงเรียนก็ได้นั่น
ขึ้นขึ้นก้อนเลยเดี๋ยวมันโดนรถทั้งหลัง
เออไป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 นำพ่อภารโรงเพิ่นเออไปไปนั่ง
ไปนั่ง อู้ อู้
คุมมันในเด้ออ้อยเด้อ
นี่จะปิดท้ายมันไว้นี่
เออ
มันจิลักลอยลงนี่
ไปก็ยากมากก็ยาก
มันรอบ่ฮู้ความมึงบักกอกเขกมันเลยเด้ออ้อย
ก็เขาก็ต้องบักใหญ่ยัง
อย่าให้ ไปโรงเรียนจีสื่อ
เออบ่ต้องให้ลูกหลานบ่ต้องให้มื้อแลงก็มาคือเก่า
บายบายจ้ะล่ะบายบายแม่
เออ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 ไปไปลูกไป
เออ
เออไปไปลูกไป
ให้ไว้ให้ดู
เอออยากอายหมู่ลูกอยากอายหมู่ อืม
พอพอพอโลงรถเป็นยังเนาะ
โอ้ยกว่าสิไปได้เนาะแต่ละมื้อ โอ้ย คักมาแหน่เนาะขยะขยะ อิหยังเนาะบาด
เออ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 
อิหยังเนาะบาดนี่คือ เท่มาเลยบาดนี่คือม่วนแฮง
เออเออเออ เออเออเออดีใจนะบอกกับผานเนี่ยวะ ดีใจน้ำดีใจน้ำดีใจน้ำ
ห้วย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 จอดพอคันโลกจอดจอด
ลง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 
ลงมาครับผ่าน
ลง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 
ข้ามผ่าน ข้ามผ่านลงเพื่อน
นี่หยังอ่ะ คือกันม่วนแห้งแท้อีหยังอ่ะ เนี่ยคือได้ผูกพายแล้วคำถามเป็นหยังอ่ะ
สุดยอดเลยผาน
เป็นหยัง
สวัสดีแม่เฮาในเพื่อน
เอ้ยสวัสดีครับพี่แม่
เพื่อนแม่
สิไปแล้วแล้วสิเพื่อนแผลไหนมาคำถามนี่พอเขาพานลอกไงมึงจะไปเพื่อนจังไหน
เพื่อนกันเที่ยวกันตัวนี้
เรียบร้อย
เป็นเชี่ยวกันอีหยังก็อ้อย
นี่ เบิ้งเบิ้งพายเบิ้งพาย
ฝ่าย ฝ่ายนี่ล่ะ
เบิ้งพายนี่
ฝ่าย
นี่คือ บอกไปเลยผาน
เที่ยวอีกปืนอยู่โรงเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้มานำ
มีไผเป็นเชียวอีกมึงไปโรงเรียนแต่ไหนมึงจะได้พาเป็นเชียวกับพอพันโลง
เอา ผอ.กระเจียวข่อยได้แม่
เอออีหลีแม่อีหลีคอยเป็นหลักฐาน
ฮะ
เออนี่
ผอ.กับเชียว
แม่น
มึงจะไปเชียวกับผอ.อะไรจังได
เป็นเที่ยวกันเป็นเที่ยวกันกับบักคำผาน
ไว้ เป็น เป็นเจียว
บ้านร่องก็เป็นเที่ยวกันกับบักคำผานด้วยกัน
อืม
แวน
อีหลี
เรื่องเราคุยกันลงโต๊ะเบิดแล้วครับผอ.
อืม
คำผานมีมีเจียวเป็นผอ.แล้วแม่บ่ต้องห่วงคำผานเรียนจบแน่นอน
อยากได้เกียรติ
ฝากฝากมานำแน่เด้อ
อยากได้เกียรติใด
ฝากนำแน่ฝากนำแน่
ได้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 
อยากได้เกียรติใดพออจัดให้เบิ
นั่นแม่
โอ้
ดเอาเกียรติหาก็ได้
ยหมูสูน
ยอดเลย
ก็ได้
ละบาดนี่มึงไปกินเหล้าตั้งแต่ไปเชียวกับผอ.กับพอพันโลกพุ่นประเด็นนี่
แม่นล่ะแม่
ไปไปเข้าบ้านเที่ยว
โอ้ ย
ถูกเรียบร้อยแม่
เที่ยวเที่ยวเข้าบ้านมา
ไปเขาเข้าบ้านครับเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านโอ้
อันนี้มึงก็จะเข้ามาบอกเขาโอ้ยไปเทศพระกันเทศไปทัวทีบเนาะอ่อยเอ้ย
เอามันก็ดีตัวแม่
ดีจังไหน
มันจะได้เกรดชี
โอ้ย
ไปก็ได้คอยไปรวมวง
แผลอะไรอีกพวกนี้